คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่องตี๋หิดติดปั่นของเรานะครับ วันนี้ก็ พามาตะลุยกันในค่าย Joker Gaming กันเช่นเคยครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมนี้นะครับ Golden Dragon นะครับ บอกเลยว่ามังกรทองของเรา พร้อมแตกแจกโหดแน่นอนครับ วันนี้เรามีต้นทุนอยู่ที่ 1,482 บาทนะครับ โดยประมาณเนาะแล้วก็เราจะเล่น bet ละ 10 บาทครับ เกมนี้นะครับสำหรับ free spin ของเราของเขานะครับ หรือ scatter ของเขาเนี่ย โหดมากๆนะครับ อัตราแตกเยอะสุดก็คือเหรียญทองนะครับรองลงมาเป็นถ้วยทองครับ และรองลงมาเป็นหยกนะครับท่านผู้ชม เราต้องแบบ ภาวนาให้เหรียญทองออกเยอะๆนะครับ แล้วก็ภาวนาให้แตก free spin เร็วๆนะครับ เกมวันนี้ถึงจะประสบความสำเร็จนะท่านผู้ชมนะ โดยที่นะครับ โดยที่ free spin ถ้าเราจะเข้า free spin ให้ได้เราต้องสะสมครับนี่ ของทองเนาะของทอง3แถวแรกครับ หรือเป็นอักษรพิเศษแบบนี้ครับ3แถวแรกนะครับ ผสมกับของทองก็ได้นะผู้ชมนะ จะทำให้เราแตกเข้าสู่ free spin นะแล้วก็ free spin เนี่ยอัตราการแตกเหรียญทองนั้นจะเยอะมากครับ เหมือนเขาจะตัด อักษร กากาเกินๆออกไปนะครับ ตัว J ตัว Q ตัว K เนี่ยตัดออกไปนะครับ จะเหลือแค่เหรียญทองถ้วยทองปลาเรือนะครับท่านผู้ชม อัตราการแตกนั้น โอ้โห น่าจะขั้นต่ำ500 บาทเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมนะ เอาละเปิดเกมแบบนี้ท่านผู้ชม ระหว่างที่เรากดหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ขอฝากเตือนเอาไว้สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะท่านผู้ชม คลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ ทางที่ดีนะครับ น้องๆหนูๆเด็กๆที่บ้านนะครับ ควรนะครับ ชวนคุณพ่อคุณแม่ชวนญาติคนอื่นนะครับ ผู้ใหญ่เนี่ยมานั่งดูด้วยกันครับ เขาจะได้ให้คำแนะนำกับการเล่นเกมของเราได้ แล้วก็เขาจะได้รู้นะครับ ว่าเกมไหนดีเกมไหนเด็ดเกมไหนมันนะครับ บอกเลยว่า ช่องตี๋หิดติดปั่นของเรานะครับ พี่ตีเนี่ยคัดสรรเกมดีๆมาให้ผู้ชมได้ดูกันเลยแล้วนะครับ เกมนี้ก็ Golden Dragon นะครับ เป็นเกมที่แบบคลาสสิกเกมเก่า แต่ว่าแตกโหด มากๆครับ ตัวคูณเนี่ยสูงมากครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยแตกนะท่านผู้ชม แบบแรกๆจะไม่ค่อยแตกแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าเมื่อเข้า scatter หรือว่า แบบแตกทีนึงเนี่ย รับรองว่าได้เยอะเป็นหลักแบบ ครึ่งพันแน่นอน เป็นหลักร้อย เป็นหลักพันแน่นอนนะท่านผู้ชม เอาละตอนนี้เรากดแบบกำไรของเรานะครับเอ้ยไม่ใช่กำไรต้นทุนของเรานะครับลดลงมา300 บาทแล้ว แต่ว่าเรายังมีหวังอยู่นะเรายังมีหวังอยู่เบ็ดละ10 บาทของเรานะยังมีหวังอยู่นะครับถ้าแตกขอแค่ดอกเดียวเท่านั้นครับแตกแค่ดอกเดียวเท่านั้น บันเทิงเลยนะครับท่านผู้ชม มาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับจะหมูหรือจ่าวันนี้ scatter จะมาไหม ต้องมาดูกันเลยครับต้องมาลุยพร้อมกันเลยเฮ้ยนี่โอ้โหเฉียวไปนิดเดียวไอช่องแรกไม่มาเฉยๆนะครับท่านผู้ชมต้องเป็นแถว1แถว2แถว3นะครับได้ของทองหรือว่าได้อักษรตัวฟรีนะครับที่มีค้างคาวบินออกมานะครับ จะทำให้เราแตกเข้าสู่ scatter หรือว่า free spin นั่นเองนะครับ10 รอบนะครับ โอ้โหระหว่างนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ตีด้วยนะแล้วก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับว่าเกมนี้ใครเคยแตกได้เยอะเท่าไหร่เล่น bet เท่าไหร่ใช้เทคนิคอะไรในการเล่นนะผู้ชมนะ เทคนิคของเราตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้อะไรนะครับกดกันไปแบบเรื่อยๆให้ดูอัตรา ได้เสียของเกมนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่แบบกำลังจะตัดสินใจเล่นเนี่ยจะได้รู้ว่าเฮ้ยเกมนี้แบบ มันคุ้มไหมถ้าเราจะแบบลองเล่นนะครับ เรากดกันมาสักพักนะครับประมาณ4 นาทีแล้วเดี๋ยวเรา จะลองใช้ double touch ดูไหมเพื่อแบบจะเรียก scatter ได้นะครับผู้ชม อุ้ย9เลข9เหมาแถวอยู่นะเมื่อกี้นี้ โอ้ตอนนี้เราลดมาประมาณนะครับประมาณนะ500 บาทนะท่านผู้ชม ดูซิว่าเราจะแบบ ขอแบบหมดตัวเลยวันนี้ดูซิว่าจะแตกหรือจะหมดตัวนะครับ 1,300 1,400เนี่ย จะหมดเลยไหม กดกันมาประมาณ700แล้วตอนนี้นะครับ ยังไงยังไง จะหมู่หรือจ่าครับ โอ้โห ดึงกลับแรงอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้อัตราการแตกอยู่ที่ซ้ายมือบนนะท่านผู้ชม50-50นะครับอันนี้คืออัตราการแตกนะครับ ตัวสีเสี่ยวสู้นะครับท่านผู้ชมภาษาจีนของเราก็คือ แบบ ความอัตราการแตกของเรานะครับท่านผู้ชมอยู่ที่66ครับมันจะขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ดูซิว่ามันจะไปแตกที่จังหวะตัวเลขอะไรนะครับตอนนี้วิ่งขึ้นอยู่ครับแสดงว่าอัตราการแตกมันกำลังจะมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ ดูได้นะนี่คือเทคนิคการดูเลยนะครับท่านผู้ชม ต้องมาแล้วล่ะถ้าไม่มานี่หมดตูดแน่นอน80แล้วครับ ตอนนี้80แล้ว มาสิมาสิครับ ต้องมาแล้วนะต้องมาแล้ว 90% ครับตอนนี้ เฮ้ยลุ้นนะครับตอนนี้ผมก็ลุ้นดูตัวเลขบนซ้ายแล้วตอนนี้ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม อุ้ยโหยเสียงละเสียงคล้องมานึกว่าแตกตอนนี้ต้องแตกแบบ 100% แล้วนะเพราะว่า100 กว่าแล้วอ่ะ มาไหมล่ะมาไหมล่ะ มาสิ โอ้ย double touch ตอนนี้คือผมใช้เทคนิค double touch รัวๆเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะอัตราการแตกสูงแล้วมันต้องมาแล้วล่ะ อุ้ยสองโอ้โห2แล้วอ่ะ2แล้วต้องมี3 3ไปไหนครับ โอ้อัตราการแตกพุ่งไปถึง120กว่าแล้ว มีนึกว่าแตก เหรียญทองโอ้ยแตกเหรียญทองมาแล้วครับ160 บาท โอ้ยแตกมาโอเคอยู่นะต่อให้ไม่เข้า free spin เหรียญทองมาเหรียญทองอีก1ชุดครับ80 บาท โอเคตอนนี้คือตีไข่แตกขึ้นมาเป็น800กว่าบาทแล้วครับต้นทุนเรา ยังโอเคอยู่ครึ่งๆอยู่นะครับ ตอนนี้พุ่งขึ้นไปถึง145แล้วอัตราการแตกมาแล้วต้องมาแล้ว free spin ของเราต้องมานะครับ ตัวคิวเหมาโอ้ตัวคิวเหมาได้20เองเรียบร้อยครับโอ้โหมาแล้ว ของ โอ้ยของทองเรากว่าจะมาได้ แตกเปิดมาที่50 บาทครับท่านผู้ชม ดูสิแตกที่ 150% นะเราตอนนี้คือพอแตกปุ๊บเหลือ65เลยครับท่านผู้ชม ไปวิ่งมาใหม่นะ10 รอบครับ free spin ของเราไป ดูซิว่าจะได้รางวัลใหญ่กี่ครั้งนะครับท่านผู้ชม เอาละครับระหว่างแตกแบบนี้นะครับขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Slot2play ครับแหล่งรวมเกมมันๆแหล่งรวมเกมดีๆนะครับจาก Slot2play เลยครับใครเบื่อๆใครเหงาอยู่บ้านเนี่ยลองมาจัดกันได้ครับ มีหลากหลายแนวให้เลือกเล่นแน่นอนนะครับเฮ้ยโหต้นไม้ทองแบบนี้เรียบร้อยครับดอกนี้รางวัลใหญ่มาแน่นอน400 บาทครับท่านผู้ชม โอ้โหถ้ามีต้นไม้ทองขึ้นมาคือรางวัลใหญ่นะครับเป็นเหมือน big win หรือ super win ของ ฝั่ง Joker Gaming นะครับของค่าย Joker Gaming นะครับแล้วก็เป็นของเกมนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้แค่นี้ก็จบแล้วครับเท่าทุนแล้วนะท่านผู้ชมผ่านไปครึ่งทางนะครับสำหรับ free spin นี้ ได้มาแล้ว736 บาทนะครับรวมกับของเก่าก็ น่าจะถึง 1,400 แล้วนะครับตอนนี้กำไรเราได้ประมาณ200 บาทนะครับแล้วก็อีก4ครั้งที่เหลือเนี่ย ก็ถือว่าเป็นกำไรล้วนๆให้กับเรานะครับผู้ชม ตอนนี้คือมาลุ้นเหรียญทองเดียว โอ้โหเรือเอามาทำไมเนี่ย เรือคือ อักษรกากสุดแล้วนะ ลองจากหยกอย่างนะครับ โอ้โหเหรียญทอง เหลือ free spin อีกแค่2ครั้งนะท่านผู้ชมตอนนี้ยังไม่ถึง 1,000 บาท แสดงว่ากำไรของเรายังไม่ถึงแบบ500แล้วนะตอนนี้ โอ้เหรียญทองไม่มา รอบสุดท้ายครับเหรียญทองมาเรียบร้อยครับต้นไม้ทองมาพร้อมกับเหรียญทองเรา แตกมาที่360 บาทครับตีขึ้นมาเป็น 1,156 บาทนะครับสำหรับรางวัลในวันนี้นะครับรางวัล เขาเรียก free spin 10 ครั้งของเราในรอบนี้ได้มา 1,156 บาทเลยทีเดียวนะครับ แตกปิดได้สวยครับแตกปิดที่360 บาทนะท่านผู้ชม เห็นไหมรางวัลรวมอยู่ที่ 1,156 บาทครับเดี๋ยวเรากดรับมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ไปหักลบต้นทุนกำไรกันเลยนะครับว่าจะได้กำไรเท่าไหร่วันนี้ ได้กำไรมาโอ้โหเฉี่ยวไปน้อยเดียวท่านผู้ชมเกือบ500 บาทเนาะไม่ถึง500 บาทจริงๆ482 บาทครับโอ้โหถือว่าภารกิจในวันนี้ เฟลนิดนึงครับแต่ก็อย่างน้อยได้มาถึง482 บาทนะครับสำหรับเกมนี้อัตราการแตกสูงอยู่เหมือนกันแต่ว่า เราแบบ ใช้เวลาช่วงต้นนั้น ในการดึงต้นทุนออกไปเยอะเกินไปนะครับผู้ชม ก็เรียกว่าฝืนนั่นเอง เอาละครับวันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเกมมันเกมดีๆที่ Slot2play นะครับผู้ชมไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ